อืมดูโดนไหม โดนไหม เข้าเกมเข้าแก้มครับ อืม จับยากครับ ไม่ได้เอาที่จับ อืม โอ้ย สายเล็กด้วย ครับเพื่อนครับมีตัวขึ้นครับเมื่อกี้ปลาเล็กครับผม ใช้ประมาณกิโลกว่าครับขึ้นที่ ต้นปาล์มที่ล้มครับผม แต่ผมไม่ได้ขึ้นยางครับเมื่อกี้ ผมนั่งดูว่ามีปลาไหม เคยขึ้นยางครับ ครับเช็คยางให้ดีครับเช็คเชือกให้ดีครับ เสียดายครับเมื่อกี้ ไม่รู้จะขึ้น ไม่จะอีกนานไม่ถึงจะขึ้นอีกครับผม ยิงยากครับ นั่งต่ำครับ เมื่อกี้ขึ้นอีกตัวไซส์ก็ใช้ได้ แต่ตัวนู้นไซส์เกือบสองกิโลขึ้นเมื่อกี้ ไม่รู้จะขึ้นที่เดิมอีกครับผม โอ้ยผิดครับ มันขึ้นเลยผมไม่ยิงครับ ให้พลังมือครับผม เสียดายครับ เอาใหม่ไหมครับ โอ้ยไม่น่าจะยิงเลย เออ เสียจังหวะครับพลังมือครับ ทีนี้ไม่รู้จะขึ้นอีกไหม โอ้เสียดายครับ มาใส่กิโลกว่าครับเมื่อกี้ ไม่รู้ลูกดอกจะไปติดอะไรไหม ติดทางปาล์มจริงๆครับ ลูกดอกติดทางปาล์มครับน่าจะ เรียบร้อยครับ ทะลุ ทางปาล์มเลยครับ โอ้โห เสียลูกดอกไปชุดนะครับ เดี๋ยวเออ ไม่น่าจะยิงเลยเมื่อกี้ จะขึ้นอีกไหมไม่รู้ เสียเรื่องนะครับ ไม่ได้ปลด safe ครับยิงที่แรกครับ พอปลด safe ปุ๊บก็ยิงมันลงแล้ว ถ้าเราอีกรอบก็ยังดีเมื่อกี้ตัดสินใจ พลาดแล้ว ไซส์สองร้อยปอนด์ครับ ผมพลาดเลยครับผม เอาใหม่ครับเอาใหม่ ไม่น่าจะขึ้นแล้วมั้ง โอ้ยเสียดายขึ้นที่เดิมเลย ลงไม่ม้วนตัวครับผมว่าจะโดนครับ มันม้วนออกฝาครับผมยิงตรงนั่นแหละ พอลงปุ๊บมันม้วนไปฝาครับเฉียวหัวนิดเดียว โดนครับ โดน โดนไหม โดนไหม ไม่พาตายแล้ว ไหนอะ ไหนไม่พาโดนครับโดนโดนโดน โดนโดน มันตรงนั้นก็ ติดติดครับ ติดครับ ต้องลงครับ <laughs> ติดครับผมไม่เชื่อครับ ต้องลงครับ โอ้โห โอ้ยังไงทีเนี้ย ติดมือลึกไหม ครับ ต้องลงครับผมครับ เดี๋ยวผมเอากระเป๋าไว้ในในรถก่อนครับ โอ้โหเป็นเรื่อง เป็นเรื่องเลยครับ เออ มันเป็นเรื่องยังไงครับเพราะว่า ติดทั้งสองดอกเลย ต้องลงครับ โดนปลาด้วยครับตึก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  ไม่รู้ว่า จะหลุดไหมครับเหี้ยงเหี้ยงพับเลยครับแต่เหี้ยงมันเล็กครับ ยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่ยังอยู่ เอายังไงเดีย ลงทางไหนได้นะ โอ้ย ลิงชันทั้งนั้นเลย ไม่รู้โดน เข้าไหนครับ จะแน่นหรือเปล่า ถ้าโดนเมนๆก็ มีโอกาสหลุดได้ครับเพราะว่า ต้องใส่รองเท้าบูทด้วย เพราะว่าหนามมันหนามปลามันคมครับ ลื่นไหม เอาอย่าโดนคมมีดนะ ยังไงวะ ลึกด้วยครับ มัดครับ สงสัยจะมัดอยู่ครับ โอ้โหทำยังไงดีทีนี้ รองเท้าบูทก็ไม่กล้าถอดครับน้ำทั้งนั้นเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขึ้นขึ้นขึ้น นี่ครับโดนครับโดนครับ ใส่ดีครับใส่ใช้ได้เลยครับ นี่ครับใส่สวยครับ ลูกดอกอีกลูกครับผม ติดอยู่ครับ ไม่ใช่ยังพับ น่ากลัวจะหลุดครับ เดี๋ยวเดี๋ยว จัดการลูกดอกลูกนี้ก่อน มันจะไปไหม ลูกดอกลูกนี้อยู่ไหน ปลาก็เอาไม่เดี๋ยวปลาขึ้นมาก่อน ลูกดอกอีกลูกหนึ่ง ครับเดี๋ยวปลาขึ้นไปไว้ข้างบนก่อนครับ ไม่ต้องดูดิ โอ้ย ครับไซส์เกือบสองกิโลน่าจะได้ครับ เดี๋ยวจะไว้นี่ก่อน เดี๋ยวลูกดอกลูกนกก่อน โอ้ยรองเท้าบูทก็ถอดไม่ได้ครับ น้ำปลามันเยอะครับโชคดีครับเราปีน เขี่ยขึ้นมาได้ครับ ลึกด้วยครับ ไม่ใช่ว่าไม่ลึก เปียกไปทีนี้ ยอมเปียกครับสละเปียก งอไหม เฮ้ย เปียกหมดเลย โอ้ย นี่ถ้าลงทางต้นไม่ได้ครับ ต้องทิ้งนะครับต้องสละ มีผ้าชัดด้วย เป็นบทเรียนเลยครับทีหลังต้อง เอาผ้าเตรียม ผลัดขาสั้นมาด้วยครับ ครับไซส์กิโลกว่าครับ น่าจะไม่ได้สองครับ กิโลแปดน่าจะติดแล้ว โอ้ย โอ้ย ทุลักทุเลแล้วครับ ไม่รู้แบตเตอรี่จะหมดยังกล้อง วงจรครับ ก็ไซส์ก็ ประมาณกิโลกว่าครับ ก็สวยอยู่ครับ ครับ งงไหม ลูกดอกยังเล็กครับผม ถ้าโดนยังไงนั้นผมว่า ผมจะติดเยอะ เหนียวใช่ไหมเลย นะครับ ใส่สวยครับ ใส่พอดีต้มครับผม <laughs> ตามมาโตครับผม ยังมีเวลาครับผม เปียกยังมีคู่ยังขึ้นครับผม เห็นแล้วเมื่อกี้ตัวใช้ได้ครับไซส์ก็น่าจะติดกิโลกว่าครับ แต่ขึ้นแบบระแวงครับผม เมื่อกี้ผมย้ายไปอยู่ตรงไปนั่งข้างล่างแล้วก็ไม่มีตัว ว่าผมลงในเดี๋ยวหมายจะแตกก็ อ่าพักสักพักนะครับแต่น้ำในคลองครับมันไหลครับผม มาดูอีกทีเมื่อกี้ เห็นเห็นตัวแล้วขึ้นเมื่อกี้ครับผม แต่ไม่ได้พาปืนมานั่งดูเฉยๆโอ้ยทางตามขูดปืนเป็นรอยเลย แข็งครับทางสามครับน้ำ เมื่อกี้ตัวนู้นยิงแล้วมันพาลงไปข้างล่างครับติดข้างล่าง ดีครับสายสองร้อยปอนด์ครับผมเอาตีน ใส่รองเท้าบูทด้วย กางเกงเราถอดไม่ได้ถอดแล้วน่องขา โดนน้ำมาปลาไม่เรียบร้อยหมด เขี่ยเขี่ยขึ้นมาหลุดครับโชคดี แต่สายเล็กๆก็มีโอกาสขาดได้ครับเพราะน้ำปาล์มครับ นี่ก็ร้อยยี่สิบปอนด์ครับ ที่ผมยิงไปติดทางทางปาล์มก็ไม่ใช่ สายสองร้อยปอนด์ยิงลงไป ต้องดึงเร็วๆครับไม่งั้นมันพามุดไปข้างล่างครับเป็นเรื่อง เอายากครับ ลุกครับลุก ขึ้นมาเมื่อกี้ ระแวงเห็นคน ไม่ไม่ติดน้ำ วนอยู่ไม่ติดน้ำครับ เห็นผมครับ ต้องนั่งนิ่งๆครับถ้ามันขึ้นอีกทีถ้ายัง ถ้าเรายังนิ่งมันแน่มันก็ อาจจะขึ้นก็ได้ มันแค่เสียงเบาๆ ใช้ใช้ได้ครับผม ดูอีกทีไซส์เหมือนจะไล่ๆกันครับ คู่กันนะผม บนอยู่ใต้ทางปาล์มเมื่อกี้ มันจะจิบนั้นไม่จิบ แต่ผมดูที่แรกมันไซส์เล็กกว่า ดูเมื่อกี้อ่ะเห็นลังมันก็ไม่รู้ จะมีกี่ตัวไม่แน่ใจ ร้อนไป ตรงนี้ก่อนเลื่อนขึ้น แดดก็ส่องมาทางข้างหลังพอดีเลย นอนครับ โดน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 ครับ โดนครับ ติดอีกครับ หลุดครับหลุดครับหลุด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  โอ้ยติดครับลูกดอกติดครับ ต้องลงอีกครับผมลงครับ ลูกดอกติดครับ ลูกดอกติดครับ แต้มที่สองมาแล้วครับ ขาดไหม แต่ปล่อยก็ไม่ได้ครับต้องผูกไว้ เพราะว่า ถ้าปล่อยเดี๋ยวมันเราไปมัดข้างล่างอีกครับ โอ้ยากครับ อย่าขาดนะ ต้องรีบลงครับผม ต้องรีบลงครับ มันจะไม่ลงครับ ติดอยู่ครับผม ยังอยู่ไหม อย่าขาดหล่นลงไปนะ ยังอยู่ไหมยังอยู่ไหม ผมผ่อนสายให้มันครับแอมตึงขึ้นไป เข้าเกมเข้าเกมครับ เออเอออย่าขาด อืม อะไรวะ ไม่มีเชือกร้อยสาย มา อืม จับยากครับ ไม่ได้เอาที่จับ อืม โอ้ย สายเล็กด้วย สายเล็กกว่าครับ ติดทางปลาครับ ในลูกโดด เป็นเรื่องครับ ลูกดอกทะลุอีกครับ ลูกดอกทะลุทางปลาครับ โอ้ยอะไร ทีนี้ต้อง ต้องถอดสายลูกดอกอะ อืมสายก็ตึงครับ ผมมัดไว้ว่าอย่าให้มัน ดึงลงไปลึกครับ คู่มันครับผม เนี่ยมือก็ล็อกอยู่ทำไง สายก็อยู่ข้างบน เราไม่ได้ เชือกดูสะบัดไหม เชือกดีกว่า เข้าเบ้าตาพอดีครับ ครับผมได้สองแต้มครับ เล็กกว่าไซส์นู้นครับ เล็กกว่าตัวแรกตัวที่แล้วครับตัวที่แรกครับ ผมดูก็ดูว่ามันเล็กกว่ามันเล็กกว่าตรงนี้ นี่ครับไซส์ ครับพอดีต้มครับผม ฮ่าฮ่าฮ่า กล้องยังติดอยู่ไหมไม่รู้ โอ้ย สองตัวแล้วก็มานี่ครับผม นี่ครับ ฮ่าไซส์พอดีต้มครับ ไซส์เล็กกว่าตัวนู้นนิดหนึ่งครับผม คู่นะครับผม นี่ครับ สองแต้มครับ นี่ครับสองแต้มครับ ไซส์ไล่เลี่ยกันครับผม เล็กกว่าก็ไม่เยอะนิดเดียว ครับผม ถ้ามีพุ่มนั่งก็นั่งต่อครับไม่มีพุ่มนั่งก็ กลับนะผม วันนี้ มีกับข้าวแล้วครับครับจะเก็บปืนก่อนนะผม โอ้ลูกดอก ครับหมานครับ สองตัวแล้วครับ ถ้าลูกดอกธรรมดาก็ ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเก็บปืนครับถึงบ้านแล้วครับบ่ายสองพอดีครับผม มีตัวแรกครับผม ครับ ตัวแรกครับผม ทั้งคู่เลยได้ทั้งคู่ครับเดี๋ยวชั่งดูครับตัวแรกนี้น้ำหนักเท่าไหร่ครับผม ดูกันครับผม ปึ๊บ ตัวแรกสองกิโลหนึ่งกรัมครับผม ครับตัวที่สองครับ สองกิโลหนึ่งกรัม ตัวที่สองอ๋อ เล็กไปหน่อยครับผม น้ำหนัก กิโลหกครับผมสองกิโลหนึ่งกับกิโลหก เป็นสามกิโล สามกิโลเจ็ดครับผม ชั่งดูรวมที่ครับ จะได้เยอะกว่าไหม ไม่ใช่ครับ อ๋อสามกิโลเจ็ดกว่านิดนึงครับผมโอเคครับ นี่ครับ ตัวนี้หูขาวครับผม ครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมครับ ดีให้ปีกเล็กครับผมดีสุกแก้วครับ ตัวนี้หูดำครับผม ครับ ครับสวัสดีครับ